ไปเรื่องต่อไปค่ะท่านรองคะเวลาก็ไล่หลังมาแล้วเรา <laughs> วันนี้พูดคุยกันสนุกจริงๆเลยค่ะท่านรอง <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราต่อกันในเรื่องของฝุ่นละออง
นี่แหละครับเพื่อให้ท่านมาเที่ยวบุรีรัมย์นะครับได้อย่างสบายใจแม้แต่วันที่28นะครับ28
ค่ะ
กุมภาพันธ์ถึง2 มีนาเนี่ย MotoGP 2025 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต่อเนื่องไปถึงงาน Color of บุรีรัมย์เนี่ย
ใช่ค่ะ
เที่ยวสบายใจไม่มีPM 2.5 เนี่ยนะครับ ทางจังหวัดบุรีรัมย์เองก็ได้มีอะไรมีประกาศของจังหวัดนะครับในเรื่องของห้ามเผาเด็ดขาดในทุกพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
ก็คือ บังคับใช้กฎหมายนะครับแต่ที่สำคัญก็คือประกาศกระทรวงเกษตรเนี่ยประกาศออกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ประกาศออกมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับ
ค่ะ
เป็นประกาศกระทรวงเกษตรก็คือว่า ตั้งแต่ 17 มกราคม
ค่ะ
ถึงวันที่ 31 มกราคมอันนี้ก็คือถึง18ถึง
เอาที่
31 พฤษภาคม 68 เนี่ย
พฤษภาคมค่ะ
ห้ามเผาในพื้นที่การเกษตรทุกกรณีอันนี้ประกาศกระทรวงเกษตรและถ้าเผามีโทษยังไงนะครับก็คือถ้ามีประวัติการเผาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการใดๆนะครับในเรื่องของการสนับสนุนการช่วยเหลือของกระทรวงเกษตรทุกโครงการ
อืมค่ะ
เป็นเวลา2 ปีก็คือจนถึง31 พฤษภาคม 2570 นะครับ อันนี้ก็ยกเว้นในเรื่องของเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตร
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นภัยพิบัตินะแต่ว่าถ้าท่านเผาในพื้นที่เกษตรหรือว่ามีประวัติการเผาเนี่ย ท่านจะอดได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเกษตรถึง2
ค่ะ
ปี
งูนานเลยทีเดียว
2 ปี
นะคะถ้าหากว่าเรามีประวัติถ้าหากว่าเราไปจุดไปเผาแล้วเขาเนี่ยเห็นว่าเราเป็นคนทำ
นานมาก ครับ
เรามีโดนบันทึกประวัติไว้แล้ว
ครับ และท่านต้องคนเผาก็ต้องคิดเองด้วยหรือว่าคนในพื้นที่ที่มีการเผาเนี่ยนะต้องคิดเองด้วยว่าการเผาเนี่ย
ทีนี้
อันตรายสู่สุขภาพมาก
ใช่ค่ะ
เห็นข่าวในทุกวันบ่อยไหมว่าที่ก็บอกว่า คนเข้าไปทำบอลลูนหัวใจนี่ตอนนี้ถี่ยิบเลยอ่ะ
อืมเยอะใช่ไหมคะ
เพราะว่าอากาศ PM 2.5 เนี่ยคือเข้าทำบอลลูนหัวใจก็หมายความว่าเส้นเลือดหลอดเลือดหัวใจมันตีบตันเพราะว่า
ค่ะ
PM 2.5 นี่แหละที่เราสูดหายใจเข้าไปเนี่ยแหละนะครับมันทำให้หลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองนี่ตีบตันนะครับแล้วก็ถ้าดูผมดูข่าวดูอะไรใน
ค่ะ
TikTok ปัจจุบันเนี่ย หมอโรงพยาบาลในโรคหมอโรคหัวใจอ่ะที่ทำบอลลูนเนี่ยเหนื่อยกันเยอะแทบไม่มีเวลาพักเลยนะครับ
อืมเพราะว่าคนไข้เยอะ
คนไข้เยอะไปทำโรคหัวใจก็คือเอาหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเหล่านี้หลอดเลือดหัวใจตีบนี่ปล่อยว่าได้เดียวก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตถ้าไม่เสียชีวิตนะ
ค่ะ
ถ้าไม่เสียชีวิตเนี่ยถ้าช่วยทันเนี่ยก็คือโอกาสที่จะมาเป็นปกตินี่น้อยมากๆนะครับต้องอะไรต้อง
น้อยอืม
ต้องอะไรพูดง่ายเป็นแล้วเนี่ยการกลับมา เป็นกลับมาเหมือนเดิมเหมือนปกติเหมือนเดิมยากแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องการเผาและส่วนPM 2.5นี่เป็นเรื่องที่เราทุกคนจะต้องให้ความใส่ใจและก็ให้ความสนใจนะครับไม่ใช่เพื่อตัวเราเองด้วยเพื่อลูกหลานเพื่อสมาชิกในครอบครัวเพื่อคนในหมู่บ้านของเราด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยถ้าเราจุดไปควันมาเนี่ยมันเข้าสู่ร่างกายเราด้วยเช่นเดียวกัน
นะครับ นะครับ ใช่ใช่ คือโอเคท่านบอกว่าลดต้นทุนเนี่ยแต่ถามมันคุ้มค่ากับการรักษาสุขภาพไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีทางหรอก นะครับไม่ยังไงก็ไม่คุ้มค่า
จุด จุดครั้งหนึ่งช่วยท่านบอกว่ามัน ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนใช่ไหมคะ
ครับ
ลดต้นทุนแต่ว่าไปทำลายสุขภาพคนแบบโอ้โฮ
ตัวเองด้วย
ใช่ค่ะเยอะแยะไปหมดเลย
คนในครอบครัวด้วย นะครับนั่นแหละ
นะคะฉะนั้นเนี่ยก็ขอความร่วมมือนะพี่น้องบ้านเรานะคะในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะช่วงนี้ถ้าหากว่ายังไม่ได้มีอะไรจำเป็นอย่าเผานะคะตั้งแต่ขยะตั้ง
ใช่ใช่ ครับ ครับ เนี่ย
แต่ถ่านตั้งแต่วัสดุทางการเกษตรอะไรต่างๆอย่าเพิ่งเผาค่ะ
ครับ อย่าเพิ่งเผาแล้วก็ถ้าเผาเนี่ยโดนตัดสิทธิ์ในการช่วยเหลือในการช่วยเหลือด้านการเกษตรใน2 ปี
ค่ะ
เลยท่านอย่าคิดว่าเกษตรไม่รู้นะ
ใช่
เกษตรเขามี hotspot นะเขาก็มีหน้าจอมีรู้หมดเลยว่าตรงไหนเผาวันไหนเนี่ยเขารู้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ไปเนี่ยอย่านะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อย่านะครับแล้วก็ท่านต้องคิดว่า ถ้าไม่เผาเนี่ยถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมในการต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาเยี่ยมบุรีรัมย์ของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของงาน MotoGP ทั้งในเรื่องของ Color of บุรีรัมย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเขามาแล้วอากาศสบายเนี่ยผมคิดว่าวันหลังเขาก็มาอีกอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามาเจอแล้วมา PM 2.5 ถามว่าใครอยากจะมาล่ะก็อยู่บ้านดีกว่านะครับเพราะนั้น
ใช่ค่ะ
ขอความร่วมมือนะครับรักบุรีรัมย์เนี่ยนะครับต้องไม่เผานะครับ
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้พอมาดู แวบมาดูในส่วนของสภาพอากาศบุรีรัมย์บ้านเรากันสักนิดหนึ่งพอพูดถึงในเรื่องของฝุ่นแล้วนะคะวันนี้เนี่ย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อยู่ในระดับคุณภาพดีเลยทีเดียวค่ะท่านรองคะ
วันนี้นะ
10 ค่ะ17.7ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
โอเคโอ้ดีมากถือว่า17เนี่ยถือว่าดีมากนะผมก็มีอยู่ก่อนออกวิ่งเนี่ยผมจะตรวจสอบทุกวันเหมือนกันนะครับ
วันนี้ถือว่า ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่า
แต่ว่าเมืองบุรีรัมย์เมืองบุรีรัมย์เนี่ยสีเหลืองก็คือไม่มีPM 2.5นะครับตลอดอันนี้ผมก็มี
ค่ะ ค่ะต้องเช็คนะคะอากาศทุกวันนี้ค่ะเพราะว่าบางทีเวลาเราออกไปร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะอยู่ในกิจกรรมกลางแจ้งอะไรต่างๆเนี่ยบางทีถ้าหากว่าค่าฝุ่นเยอะเราต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยที่ช่วยป้องกันในเรื่องของค่าฝุ่น
เช็ค ก็
นะคะ
ยังมีบางเมืองอยู่นะครับเดี๋ยวต้องให้เช็คในเรื่องของการเผาในพื้นที่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะอืม
ก็จะมีบางอำเภอไม่ใช่บางเมือง
ค่ะสามารถเช็คได้เลยว่าอำเภอไหนที่มีจุดความร้อน
นะครับบางอำเภอ นะครับ แต่เมือง 55เองตอนนี้
ค่ะช่วงนี้ก็
นะครับ
อากาศก็ถือว่าดีอยู่นะคะก็ยังไงก็ยังคงต้องช่วยกันในเรื่องของการ
ครับ ของผมนี่ IQ Air นะ
ค่ะ
IQ Air
อืมค่ะ
นะครับ 55
ยังไงก็ ยังคงต้องช่วยกันอยู่นะคะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยบางท่านท่านรองคะเชื่อเลยว่าบางท่านบอกว่าเผาไปไม่มีใครเห็นหรอกเนี่ยชอบคิดกันอย่างนี้
ใช่ครับ ไม่มีทางปัจจุบันเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยมันเช็คดาวเทียมเช็คอะไรได้หมดแล้วก็ พอเป็นจุด hotspot ปั๊บเนี่ยเรียบร้อยเขารู้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้นะครับอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
ท่าน ได้ทำลายสุขภาพของตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับทำลายสุขภาพของคนในหมู่บ้านของคนในพื้นที่แล้วนะครับ
คนในครอบครัว
ใช่นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าฝุ่นPM 2.5เป็นจุดฝุ่นละอองขนาดเล็กมาก
มองไม่เห็น
เล็กมากนะครับ
แล้วเข้าสู่ร่างกายของเราไปโอ้โหวันวันหนึ่งเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ใช่ ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะอันนี้ก็โอ้เป็นห่วงสุขภาพพี่น้องเราทุกท่านทุกคนเลยนะคะอ่ะก็ช่วยกันดูแลในเรื่องของฝุ่นละอองเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเลยอย่างที่บอกไปก็คือถ้าหากว่าคุณมีรายชื่ออยู่ในแบ็คลิสต์ของเขาแล้วเนี่ยเวลาที่เขามีโครงการสนับสนุนต่างๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเกษตรเนี่ยท่านจะถูกตัดสิทธิ์เลยนะ
ครับ ครับผมครับ ถูกตัดสิทธิ์
ใช่ค่ะ
นะครับถูกตัดสิทธิ์
แล้วพี่น้องเราเนี่ยอยู่ได้เพราะว่าในเรื่องของการช่วยเหลือจาก
อ่าอ่า
ทางด้านของรัฐบาลด้วยนะคะในเรื่องของการดูแลไม่ว่าจะเยียวยาในด้านต่างๆน้ำท่วมภัยแล้งนะคะอะไรต่างๆก็ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐฉะนั้นก็ขอให้ความร่วมมือกันด้วยนะคะ
ใช่ใช่ นี่ครับเนี่ยก็บอกว่าที่พูดถึงพื้นที่เกษตรเพราะว่าพื้นที่เกษตรเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่การเผาสูงที่สุด
อืมค่ะ
นะครับเกือบ 50%
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องอื่นๆของการเผาในพื้นที่สปกก็ 30% พื้นที่ป่าอนุรักษ์ 10% นะครับแล้วก็พื้นที่ชุมชนนะครับก็ประมาณ 7.8% นะครับ
ค่ะแล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องที่ทำไร่อ้อยด้วย
นะครับ ไม่ใช่
นะคะช่วงนี้ตัดอ้อยสดไปขายนะคะเขาจะให้ราคาดีกว่าที่เราเผา
อ่าใช่
<laughs> นะคะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่ทำไร่อ้อยกันอยู่
ใช่ ครับ
นะคะอย่าเผานะอย่าเผาว่าโอ้โหเผาอ้อยแต่ละทีท่านรองคะตามบ้านเรือนเรานี่โอ้โหเศษดำๆเนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลย
คือมันทำลายเรื่องทั้งเรื่องการท่องเที่ยวทำลายทั้งเรื่องการสุขภาพและก็
ใช่ค่ะ
โอกาสของคนอะไร พูดง่ายๆว่าแม้แต่การออกกำลังกายเนี่ยพอมี PM2.5 ไม่มีใครออกกำลังกายหรอกถ้าก็ออกกำลังกายมาวิ่งมาอะไรต่างๆในช่วงPM2.5มันเท่ากับฆ่าตัวตายชัดๆเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านตัดโอกาสทั้งหมดเลยอ่ะแล้วก็ผมคิดว่ามันอะไร ท่านทำร้ายผู้อื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกหลานเด็กๆเล็กๆเนี่ยทำร้ายหมดเลยนะถ้าการเผาเนี่ยนะครับ
ผู้สูงอายุนะคะที่อยู่ตามบ้านนะคะ
ครับผม
อ่ะ